ไหนจับมาดูสิ จับได้ไหมไหนดูสิโอ้เพื่อนๆดูนะอ้าวหล่นแล้ว <laughs> สนุกไหมจะจับแรงอย่าจับแรงจับเบาๆนะคะไหนดูสิโอ้โห ปูลมค่ะเพื่อนๆ
เอาพี่ไปที่ไหนนะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ไหนกันนะคะ
น้ำพุ
น้ำตกพริ้วใช่ไหมคะ
น้ำตกคิว
โอเควันนี้เราจะมาดูอะไรกันนะ
ดูปลา
มาดูปลาเนอะโอเคไหม แต่วันนี้คือมันโควิดอ่ะเขาห้ามลงเขาห้ามเอาขาจุ่มน้ำโอเคไหมงั้นเราไปดูเฉยๆนะห้ามให้อาหารปลาด้วยโอเคไหมคะ
โอเคเดี๋ยว ค่อยมาใหม่
ใช่เดี๋ยวตอนโควิดหายแล้วเดี๋ยวเรามาใหม่
เดี๋ยวค่อยเอาขาลงมาก็หาย
โอเค ไปซื้อตั๋วกันก่อนนะ
ที่สวนกันก่อนนะ
โอเค
ว้าว
go เดี๋ยวระวังระวังอย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวล้มนะคะมันลื่นค่ะ ต่อคิวไม่ได้ต่อคิว ต่อคิวตรงนี้ เอ๊ะมันซื้อยังไงนะ
อ๋อที่บอกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้มาดูแล้ว
ทำอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวมาล้างมือด้วยนะ
แม่นี้ขอกดอันนี้ ขอนั่ง
ดูนะดูมันออกมาแล้วมิคอยเอาบัตรนะ โอเคไหม มิคอยเอาบัตรนะเดี๋ยวมันบัตรมันจะออกมาทางนี้ป่ะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงเราแป๊บนึงอย่าเพิ่งเอามือไปโดน
ไม่ใช่ตรง
อ๋อตรงนู้นโอเค อ่ะมีมาล้างมือก่อน มีมาล้างมือก่อนเร็วดูสิโอ้โหไม่ได้ดู โอเค เราไปลุยกันนะ <laughs> เราพร้อมเดินทางนะคะ โอ้ โกโก้มิลินนั่งดีๆนะ โอ้ <laughs> นั่งดีๆนั่งดีๆ โอ้ นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆโอเค ดีไหม โอ้โหดูเด็กดูเด็กสนุก <laughs> นั่นไงโอ้ปลามีปลาด้วย โอ้ สนุกไหมคะ โอ้โหนี่อะไรอ่ะปลา
ปลาฟิช
ฟิชใช่ไหม โอเคขอบคุณค่ะแบบนี้ค่อยๆลงนะคะ ฮึบตึ้มระวังลื่นนะ ไป ไปโกโก้
เดี๋ยวแม่เข้าน้ำก่อนป๊า
ไปมิลินไปเดินไปดูปลากันดีกว่า ระวังลื่นระวังลื่นเดินดีๆเดี๋ยวช้าๆโอ้ไม่ได้ดูตรงนู้นสิปลาเต็มเลยมาดูนู้น ตรงนู้นค่ะตรงนู้นตรงนู้นนู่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 นเห็นไหม
ว่าตรงนู้นก็มีปลาด้วย
มีปลาเยอะไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ตรงนู้นก็มีปลา
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราลงไปกันนะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะรู้ไหมเนี่ย
เฟิร์น
เฟิร์นเหรอน่าจะมอสเฟิร์นอะไรพวกนี้เหรอลูก เห็นไหมมันเป็นพืชนะมันเกาะที่หินใช่ไหมคะ ใช่ไหมสวยดีเหมือนกันนะ
ใช่
จับได้นะลองจับดูสิแต่แตะเบาๆนะ โอเคมันเป็นต้นไม้นะ มิลินอันนี้เขาเรียกน้ำตกค่ะเห็นไหม
ส้มตำ
ใช่มันจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะ
ใช่เราไปดูทางนู้นกัน
น่าจะไหลไปทางนู้น เดี๋ยวดีๆระวังระวังเดี๋ยวป้าจับก่อนนะคะ
เลย ค่ะ
ใช
ก็มีปลาด้วยว่ายอยู่ตรงเลย
่ มีปลาอยู่ตรงไหนนะคะ
ตรงนู้น
เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะ
โอเค
แต่ต้องเดินช้าๆเข้าใจไหม
ต้องจับคุณ ดีค่ะคุณนั่นนะคะน้องๆเดินเองไม่ได้เดี๋ยวเขาว่า
ใช่ต้องจับมือคุณพ่อคุณแม่นะ
ใช่
เดี๋ยวมันลื่น
เดี๋ยว นั่งรถนะคะน้องๆ
ครับผม
ต้องให้ผู้ปกครองกอดให้ด้วยนะ
ใช่ต้องให้ผู้ปกครองจับผู้ปกครองกอดไว้ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค มิลินเห็นปลาไหม ปลาเยอะเลยค่ะ ชอบไหมคะ เดี๋ยวลื่นลูกเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นค่ะ ดูตรงนี้แหละดูตรงนี้แหละนั่งดูได้นั่งดูได้ นั่งยองๆได้ดูตรงนี้แหละนะ ให้อาหารไม่ได้นะลูกเขาให้อาหารไม่ได้ เดี๋ยวมันสกปรก
ตรงนี้
ได้นั่งได้อ่ะแม่เตรียมชุดมาแล้ว นั่งได้ค่ะนั่งดูเลยนะ โอ้โหปลาค่ะ มันมีกี่ตัวนะลองนับสิ
1 2 3 4 5
กี่ตัวนะ
3 ตัว
3ตัว โอ้มีเยอะเลยค่ะโอ้โหดูปลาสิ สวยมากเลยใช่ไหมคะมีชอบไหม มีจำได้ไหมมีเคยมาตอนเป็นเด็กๆอ่ะ ใช่แล้วมีก็ลงเอาเท้าไปเหยียบแต่ตอนนี้มันโควิดเขาห้ามเอาเท้าเหยียบนะ นั่งดูได้เฉยๆโอเคไหม
เดี๋ยวขึ้นมาใหม่
ได้ค่ะเดี๋ยวขึ้นมาใหม่นะ
แล้วค่ะจะมาก็ให้อาหารใหม่
ได้ค่ะอ่ะไปเดินไปเร็วเดินได้เดินได้ค่อยๆเดิน เก่งมากค่อยๆเดินนะคะระวังลื่นอย่างนั้นแหละ เก่งมากค่อยๆขึ้นไป ฮึบ ฮึบ ใช่ค่ะ เก่งมากถึงแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดีกว่า รถไม่ทันหรอก
อย่าให้ผม อย่าไป
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ต้องจับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ใช่
ไม่งั้นหนูจะมือ
เพราะมันลื่นมากเลย
เดินเอง ไม่ได้
โอเค งั้นเรากลับแล้วนะเดี๋ยวเราไปที่รีสอร์ทใช่ไหม โอ้โหดูบรรยากาศตอนเย็นสิครับเนี่ย
เขาจะเตรียมนอนแล้วว่า
สวยสวยสวยเลย มิลินมาวิ่งสิ โอ้ อ้าวมิลินสวัสดีค่ะไหนดูสิมันมีผลไม้อะไรบ้างนะ อันนี้อะไร มังคุด
มันคือ
mangosteen
ที่
อันไหนอีกอันนี้อะไร
เนี่ย
อันนี้อะไร อันนี้เงาะ
เงาะ
แรมบูแชน อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร อันนี้อะไร durian
ป๊าป๊าอันนี้เป็นขนนะมันจะไม่แหลมหรอ
ใช่มันเป็นขนจะไม่แหลมใช่ไหมคะไม่กินอันไหนไม่อยากกินอันไหน กินอันไหน โอเคเดี๋ยวลองกินกันนะโอเคไหม
ป๊าป๊าไม่อยากกินอันไหน
อันไหนนะอันนี้ก็หวานนะ สละนะ มิลินกินอะไรอยู่คะ เงาะหรือ
เงาะ
แรมบูแทน
มันจะแพง
อร่อยไหมรสชาติมันเป็นยังไงนะ
หวาน
มันหวานใช่ไหมคะ ไหนชิวซิมันเป็นรูปร่างยังไงนะเงาะเนี่ย
นี่มันเปรี้ยว
เงินเปรี้ยวกัดได้นะลองกัดสิ อร่อยไหม อุ้ยอร่อยใช่ไหมมันหวานเจี๊ยบเลยนะ หวานไหมคะ ชอบไหม โอเค
บาบากินไหมอันนี้
อันไหนคะกินค่ะกินกินเดี๋ยวไปให้มีกินกัน
เดี๋ยวบาบากินกับมีนะ
จ้าไปกินกัน
เดี๋ยวมีจะกินอันนู้นเดี๋ยวบากินอันนี้
น่าให้ป้ากินอันไหนดี
อันนู้น
อันนู้นเหรอนี่ป้ากินนี่ป้ากินทุเรียน <laughs> ระวังติดคอลูกค่อยๆกัดกัดกัดเอา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ชายหาด
หาดเจ้าหลาว
หาดชวาค่ะ
หาดเจ้าหลาวใช่ไหมจันทบุรี
พรุ่งนี้
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
มาจะหาปูค่ะ
ใช่มาดูปูลมใช่ไหม
แล้วก็มีหาปูแล้วก็มีดูปะการังด้วย
ดูปะการังด้วยเหรอไหนดูซิไหนดูรูปูลมสิเห็นไหมเห็นรูปูลมไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมนี่รูปูลมใช่ไหมคะ
จะ เดี๋ยวไม่เคยออกไปได้ไหม
ได้ลองคุณดูสิ ไหนปูลมเรียกมันมาสิ
บู มา
<laughs> นี่ปูลมค่ะเพื่อนๆดูสิ
ปูงมหมอ ปูงมอยู่ตรงไหน
มีไหม
นี่
นี่ไปดูในน้ำสิไปดูตรงในน้ำน่ะ ดูตรงในน้ำสิ
ตรงนั้น
อย่าลงไปนะตรงนี้แหละพอละ เห็นไหม มีไหมนะ
ตรงนี้ไม่มี
ดูทะเลสินี่น้ำมันแห้งนะมิลิน เห็นไหมคะ
เห็นไหม
เห็นไหมตัวเล็กนี่ไงนี่ไงตัวเล็กอ่ะ
มีขอคุย
เห็นไหม เนี่ยลูกปูลมเต็มไปหมดเลยมันวิ่งวิ่งไหม นี่เห็นไหมวิ่งอยู่นี่วิ่งอยู่นี่ตัวเล็กๆ baby baby
ขอ จับหน่อย
เอ้ย เห็นไหมคะ
กลัวอ่ะ
เออมันกลัวสิลูกมันตัวเล็กอ่ะ
ผู้ ตัวใหญ่อ่ะ
อย่าไปขูดเลือลูกโอเค
บอกบาร์บี้ขอวาดตรงนี้หน่อย
ได้วาดสิจะวาดเป็นรูปอะไรคะ อันนี้วาดเป็นรูปอะไรคะ
ไอ
ตัวอะไรน่ะ ไออ๋อตัวไอ อุ้ยมีปูลมด้วยดูปูลมวิ่งรอบนี้เต็มไปหมดเลย เนี่ยปกติน้ำมันไปถึงนู่นเลยนะลูก น้ำมันสูงมากเลยนะตรงเนี้ยแต่ตอนนี้น้ำทะเลมันลดลงระดับลงมิดูสิฟ้าสวยไหมมิลินฟ้าสวยมากเลย มิลินดูฟ้าสวยไหม
ฟ้าสวยอ่ะ
ค่ะ ใหม่สิ
เข้าบ้านมั้ง
นี่ไงนี่ไงมันเดินอยู่นี่ไงเอ้ยเจอแล้วเขาเรียกปูลมลูก
ลม
ตัวมันเล็กนิดเดียวเองจับมาที่จับขึ้นมาสิ ไหนจับมาดูสิ เออจับได้ไหมไหนดูสิโอ้เพื่อนๆดูนะอ้าวหล่นแล้ว <laughs> สนุกไหมจะจับแรงอย่าจับแรงจับเบาๆนะคะไหนดูสิโอ้โห ปูลมค่ะเพื่อนๆ
เอาพี่ไปที่ไหนนะ
ปล่อยในน้ำสิปล่อยในน้ำ
ไป
โอ้ยระวังเปียก
ที่ไหน
อ่ะมายืนบนนี้มายืนบนนี้ตรงนั้นมันโดนน้ำ เออมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ เออเล่นอีกขุดอีกสิ ใช่หอยไหม
นี่ อาจู
อย่าวิ่งอย่าวิ่งค่ะเดี๋ยวล้ม
อ๋อ นี่เขาเรียกปูเสฉวนใช่ไหม
โอ้โห
มันอยู่นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันกำลังจะไอ้นี่
อือ
นี่
มันอ๋อมันคือปูเสฉวน
ปูเสฉวนนี่มันกำลังโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว
โอ้มี
มันมีปู
โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว
เบบี้มันเป็นเบบี้
โอ
มันเป็นปูเบบี้
้ ใช่เลย
อ๋อปูเสฉวน นี่
อ่ะจับสิมีจับได้นะคะ
จับ เอามือวาง
อ่ะมือวางแบมือแบมือแบมือโอเค
ให้ไปถ้าป้าวาง
ไหนป้าถ่ายสิ โอ้โ
เอ๊
มันเข้าไปเลยอะ
ห
ใช่เดี๋ยวต้องรอแป๊บนึงไม่ให้มันตกใจเดี๋ยวมันจะเดิน
มันกลัวลูกมันก็เลยหลบเข้าไปอยู่ในกระดอง
โอ้เก่งจังเลย
ดูนี่
เออ
อ่ะล้างมือสิ
ตรงหน้าก่อนนะ
เบาเบาเบา
เอาแบบ
เนี่ย อุ้ยได้ปู ปูเสฉวน ป้าดูสักตัวสิ
แต่มีเอาไปด้วยไหมมีเอาไปด้วยไหม ป่างั้นมาสวัสดีก่อนมิเรียนมาทางนี้กันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มีเสร็จแล้วนะคะ
มีเสร็จแล้วนะคะ
มีเล่นเสร็จแล้วใช่ไหม มีได้ตัวอะไรมาเนี่ย
ในตัวปูสีฉวน
มันน่ารักไหมมันน่ารักไหม
ขอกลับมา
ใกล้ๆที่ใกล้ๆ
ไหนดูใกล้ๆสิโอเคเดี๋ยววันหลังเรามากันใหม่นะคะ
แค่เดี๋ยวมาคุณใหม่
ได้บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายเดี๋ยว ค่ะ
ค่อยมาใหม่นะคะเดี๋ยวมีไปดูต่อก่อนนะ โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย